ใหญ่อะ ทำไมมันใหญ่อะ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่อะ อ๋อทำไมมันใหญ่อะ ใหญ่
ระหว่างสนามบินจังหวัดฝั่งอันดามัน และสร้างท่าเทียบเรือเชื่อมต่อการท่องเที่ยวฝั่งอันดามันค่ะ รายงานข่าวแจ้งย้ำด้วยนะคะ ว่านี่ยังไม่ใช่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาอย่างเป็นทางการ ยังอยู่ในช่วงของการฟอร์มรัฐบาลใหม่และตอนนี้ก็ยังมี
มีนานแล้ว เมื่อไหร่จะมีเงิน ติดค่าเช่าเขาตั้งหลายเดือนเมตตาค่าด้วย
พูดแบบนี้ผมบาดใจจริงนะครับ เพิ่มเงินเดือนผมเยอะๆแทนได้ไหม
มีนานแล้ว เมื่อไหร่
เทพันวะ เบคอนอร่อยนะ เลยกว่าเช้านั้นกูจะฉะ ให้แม่งเลย เอาไม่รับ
อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัปดาห์นี้พบกับมวยคู่เด็ดเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยปะทะ92ตลาดที่
อยู่เฉยๆอย่าพูดมาก
โอเค โอเค
มันมีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น
รีโมทแล้วก็ถ่าน
แล้วไม่มีน็อตอะไรเหรอ
แล้วก็มีอะไรซองแดงๆนั่นน่าจะ
ด้วยเซรั่มหนังศีรษะของโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
เขาก็กิ้งหากระเทือน ตามโต๊ะขึ้นมาเลย
อีเบียนี่พูดมันรู้
โอเมก้า369โกวันพลัสมี DHA 27 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอีลิน
เราจะไป